โรคไตต้องฟอกทุกคนไหม หลายคนพอรู้ว่าตัวเองเป็นโรคไตก็คิดว่าจะต้องฟอกไตแน่ๆเลยใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วคนที่เป็นโรคไตไม่จำเป็นที่จะต้องฟอกไตทุกคนนะคะ การฟอกไตจะจำเป็นก็ต่อเมื่อไตเสื่อมจนการทำงานของไตเหลือน้อยมาก จนไม่สามารถกรองของเสีย หรือควบคุมสมดุลของน้ำเกลือแร่กรดด่างในร่างกายได้อีกต่อไปค่ะ ถึงจุดนั้นนะคะ ร่างกายจะเริ่มแสดงอาการ อย่างเช่น เบื่ออาหาร ตัวบวม ความดันแกว่ง หรือมีอาการจากของเสียคั่งค่ะ แพทย์จึงจะพิจารณาให้มีการฟอกไตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฟอกไตทางเส้นเลือด หรือว่าการฟอกไตทางช่องท้องค่ะ แต่สำหรับคนที่เป็นไตเสื่อมอยู่นะคะ ถึงจะอยู่ในระยะท้ายๆ อย่างเช่นระยะที่ ห้า ที่ต้องจำกัดปริมาณโปรตีน ก็ยังสามารถใช้วิธีการชะลอการเสื่อมของไตได้ โดยที่ไม่ต้องฟอกไตค่ะ ซึ่งวิธีสำคัญคือการควบคุมอาหาร ลดเค็ม คุมเบาหวาน คุมความดัน ออกกำลังกายแบบพอเหมาะ และพบแพทย์ตามนัดเสมอค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหมดกำลังใจหรือว่าตกใจไปก่อนนะคะ การฟอกไตเป็นแค่ทางเลือกหนึ่งในกรณีที่ไตทำงานได้น้อยมากจริงๆ ถ้าเรารู้ตัวเร็ว ปรับตัวไว ดูแลตัวเองดีๆ ก็สามารถอยู่กับโรคไตได้อย่างสมดุลแล้วค่ะ ถ้าใครชอบความรู้ดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามช่อง Green and Organic จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้นะคะ